ครับสวัสดีครับ พบกับ เกียรติกุล DIY Channel นะครับวันนี้ เราจะมาทำเครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านนะครับ ก็ เริ่มเลยเนาะ ก็คือใช้เครื่องเสียงรถยนต์ที่ผมใช้ก็มี ตัวนี้เนาะเอาไปเร็วๆเลย มีจอ2ดินนะครับที่ใส่กับรถยนต์นี่แหละ นะ เสร็จแล้ว เราก็จะมี ปรีไมค์นะครับปรีไมค์คาราโอเกะนะ ตัวต่อไปเป็น นะครับเป็นปรีปรับเสียง นะครับ แล้วก็ power นะครับ ขับเป็นเขาเรียก power 4 channel นะครับ A B C channel ขับ เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ1ตัว ตัวขับซับนะครับเป็นขับซับเบสนะครับ เขาเรียกว่า class D นะครับตัวนี้1ตัวก็ ของกัน ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี ชุดลำโพง กลางแหลมแล้วก็ลำโพงซับนะครับ นะแล้วก็ จะต่อเข้ากับ ชุดแหลกตัวนี้ นะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้นะทำแบบ นะครับง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นชั้นเราก็ใส่เข้าไปในนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นะ เดี๋ยวการต่อสายยังไงเดี๋ยว เนี่ยครับ เดี๋ยวเอา ปรีเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่ง่ายๆก่อน อันนี้ผมก็จะใส่ไปตรงนี้เลย นะประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวนะ มันจะฟิตนิดนึง นะครับ ผมเมื่อกี้ผมลืมนะครับ ผมจะต่ออย่างนี้นะเอาตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบาย ตัวนี้นะครับอันนี้คือ เสียงนะครับสัญญาณเสียงจากตัวนี้ นะก็ลงไปนะครับ ลงไปเสร็จก็มาเข้านะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นซับ ก็คือ ไอ้ตัวดำที่อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ชุด front เห็นไหม front เราก็จะนะครับ มาเข้าตัวเหลืองด้านล่างนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ที่หลบสายไว้เพื่อ เอาไว้ปรับนะฮะตัวนี้เอาไว้ปรับ ตัวนี้ก็จะปรับฝั่งนี้นะครับ ปรับกลางแหลมต่อไปเดี๋ยว มันมีตัวหนึ่งครับ ผม เขาเรียกว่า คาปานะ ตัวนี้ต้องใช้อีกตัวหนึ่ง นี่หกเหลี่ยม ตัวนี้ นะอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะใส่ ด้านข้าง นะครับ ปลีนะปลีมันจะมีสัญลักษณ์นะครับ อันแรกเนี่ย รีโมทนะครับ คือต่อจาก ตรงเนี้ยใช้สายสีฟ้านะเข้ามา ตัวที่สองเนี่ย B บวกก็คือไฟ 12 เข้ามานะครับ และ ตัวสุดท้ายนี้เป็นสายลบนะครับ ต่อ ครับ ลักษณะนี้นะ แล้วก็ไปเสียบ อันนี้ผมเข้าไปแล้ว นะครับ สัญลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกตัวเลย ครับคราวนี้ ด้านหลังนะ ด้านหลังผมจะเอา สายขั้วแบต รถยนต์น่ะแล้วมายึดน็อตไว้นะครับสองข้างเป็นบวก ฝั่งหนึ่งบวกฝั่งหนึ่งลบเนาะแล้วก็ทำสัญลักษณ์อะไรไว้ก็ได้ นะครับผม คือเราเอา สวิตชิ่งมาคีบตรงนี้ นะ เนี่ยเอามาคีบตรงนี้เลย บวกลบนะครับไฟมันก็จะมาอันนี้ไล่มาเลยเนาะ อันนี้ก็บวกนะครับมาเข้า ตรงนี้นะครับเป็น คาปาก่อน นะ มันจะมีสัญลักษณ์ บวกลบอยู่เนาะ นะครับบวกก็เข้าบวกลบก็เข้าลบไปนะ เสร็จแล้ว ก็จะลงมาที่นะครับจาก สายนี้นะ สายนี้ผมอ้อมไปข้างหลังแล้วก็มาโผล่ ตรงนี้ก็มาเข้าบวก นะครับ เข้าบวกเห็นไหม บวกนะครับเดี๋ยวผมขยับกล้อง นะ เนี่ยเป็นไฟ12นะครับ ตรงกลางนี่เป็นรีโมทนะครับรีโมทก็ต่อมาจาก ตัวนี้นะครับ ต่อลงมา ที่ สีเขียวนะครับผมสายไม่พอใช้สีเขียว คือตัวนี้นะครับ ตัวเล็กเนี่ย แล้วก็พ่วงมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น สายกาวสายลบนะครับ ก็คือมาจากตัวนี้นะครับวิ่งมา เข้าลบ ตัวนี้นะครับแล้วก็ลงมานี่ ลงมาลบนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวก่อน ตัวนี้ ผมดึงลงตรงมาเลยนะฮะ ลบ ลบมาเข้าลบเลย นะบวกก็ผมก็ นะครับ เข้าบวกไปเลยนะครับตัวนี้ มันน่าจะ ใช้ไฟน้อยดูจาก เนี่ย ตัวเนี้ยโอ้ยังใหญ่นะครับตัวเนี้ยเล็กนิดเดียวอันนี้คือขับกลางแหลมนะครับ สีน้ำเงินนี่ก็คือสายรีโมทนะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม คราวนี้ผมจะลองดูว่า ไอ้ตัวเนี้ยคือสายสวิตชิ่งที่เรามาคีบเนี่ยตัวเนี้ย นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เสียบ นะ ลองเสียบดูว่ามันจะติดไหม นะ ลองเปิดผมใช้ไอ้ตัวเก่าผมนี่แหละ ซัพพลายคอมเนี่ยจ่ายไฟมันดูก่อนว่าระบบมันโอเคไหม นะ เปิดสวิตช์ มาแล้วครับ นี่เราจ่ายไฟมันแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อลำโพงนะลำโพง นะครับลำโพงก็จะต่อจากตัวนี้เลยนี่ นะตัวนี้ก็เป็นซับ นะครับบวก ลบนะบวกคือตัวนี้นะครับสองอัน สัญลักษณ์ไม่ บางคนนะไปต่อ บวกลบบวกลบโดยที่ยังไม่ได้ดูนะครับดูด้วยนะครับว่า รุ่น ของที่ เพื่อนๆเอาไปใช้นะมันเขียนว่ายังไงนะครับดูดีๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ภาคไฟนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นไฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นะมันก็จะบอก นะฟอนต์คือชุดหน้านะครับ สัญลักษณ์มันก็จะอยู่ข้างล่างนะบวกอันไหนบวกอันไหนลบเนาะ ฝั่งนี้ rear ก็คือ เป็น อันนี้มันของรถยนต์เนาะ front ก็คือ ลำโพงด้านหน้านะครับ rear ก็คือลำโพงด้านหลังเหมือน เพื่อนๆคิดว่าเป็นรถเก๋งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้านะครับประตูหน้าก็คือจะเป็น บวกลบนะครับ ก็จะเป็นลำโพงด้านหน้าคือประตูหน้า ประตูซ้ายประตูขวาอย่างเงี้ยครับนี่ก็เหมือนกันประตูซ้ายประตูขวาเนาะ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูด้านหน้านะ มันจะรกนิดนึง ด้านหน้าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวหมุนก่อน ด้านหน้าก็นี่จอผมก็ติดแล้วเนาะ จอติดแล้ว BM นี่ เห็นไหม power supply ไฟมันใช้เยอะเห็นไหมมันจะเหลือแค่ 11 11.1 เนี่ย มันไม่พอนะครับ นะ เนี่ยผมขยับมาเมื่อกี้นะ ตัวนี้เราก็ไปปรับนะครับ ปรับเสียง นะครับเราตามที่เราชอบนะเนาะ ตามที่เราชอบ แต่เราต้อง ใช้ เขาเรียกอะไร switching ที่มัน กำลังสูงๆหน่อยนะครับ ชุดนี้ผมอาจจะเอาสัก200เนาะ พวก switching โมอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวตอน ได้ switching มาก่อนผมสั่งแล้วล่ะคราวนี้ก็ยังไม่มานะครับแต่ผมก็ต่อว่า ให้ดูว่า ไฟอ่ะ มันต่อยังไงนะไอ้พวกนี้ก็ มันจะมีด้านหลัง นะครับ เสียบผมก็พ่วงไปเลยเนาะ พ่วงสายไปเลย คือ นะ ต่อจากนะครับอันดับแรกคือ ไอ้ตัวนี้ก่อน front คือไอ้ตัว วิทยุเนี่ยอ่ะพูดง่ายๆเนาะเป็นวิทยุ ต่อเข้ามานี่ก่อนนะครับ ต่อเข้ามาที่ปีไมค์ก่อนนะ เข้าปีไมค์เสร็จแล้วค่อยมาเข้าตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้เสร็จแล้ว ถึงจะมาตัวนี้นะครับ นะ อย่างงกันนะครับไม่ใช่ว่าต่อตามลำดับไล่ลงมาไม่ใช่นะครับ ให้ต่อตัวนี้มาที่ปีใหม่คือเขาเจาะช่องเนี้ยเอาไว้ตรงนี้อยู่แล้ว นะครับมันก็เลยต้องได้ทำอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าตัวนี้อยู่บนน่ะ เวลาเราปรับหรือว่าเราเสียบสายไม้ตรงเนี้ย สายไม้มันก็จะพาดลงมามันก็จะมาขวางตัวนี้นะครับเหมือนสมมุติว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะก็จะขวางอย่างนี้ผมก็เลย ให้เขาว่าลงตรงนี้นะครับสายไม้มันก็จะลงมาอย่างนี้นะครับสายไม้มันก็จะลงด้านล่างมา นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ด้านหลังงงไหมสายไฟก็จะยุ่งๆนิดนึงยังไม่ได้เก็บนะ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ด้านบนก็จะไว้วางไว้ของไว้ วางพวกไม้พวก อะไรต่างๆตัวนี้ผมก็จะวางสวิตชิ่งตรงนี้เนาะตรงว่างตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยว จะเจอกันตอน เดี๋ยวผมมาต่อ ลำโพงซับกลางแหลมแล้วเรียบร้อยแล้ว สวิตชิ่งมาแล้วเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูอีกรอบครับผม ครับต่อไปเป็น ซับเนาะ ซับ ผมใช้เป็น10 นิ้วนะครับ ครับสายก็ สายเส้นจะใหญ่นิดนึง ตู้ก็จะเป็น เขาเรียกตู้ฟาดนะครับ ตู้ฟาด10 นิ้ว นะครับ นะครับ ก็ ผมเลือกใช้เป็น10 นิ้วนะครับแม่เหล็ก 180นะครับ เดี๋ยวเริ่มประกอบกันเลย นะครับ อันนี้ตู้ฟาด ลักษณะคือเราจะใส่เอา หน้าออกมานะครับเอาหน้าออกมาเอาสายออกมาทางนี้นะครับ นี่ครับ2 ดอก นี่นะครับก็จะใส่ เดี๋ยวเตรียมต่อสายนะครับต้องมีบัตรกีมีอะไรอีก ครับผม ครับผมวิธีต่อนะ ดอกซับผมก็จะนี่ครับ ซ้าย ขวานะครับต่อ เข้ากันไปเลยนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะเอา ข้างซ้ายเนี่ยเป็นลบ นะ ลบก็ฝั่งนี้เนาะเป็นดำเนี่ย ตรงนี้ก็ นี่ก็เอาบวก นะครับ ต่อ ต่อออกมาแล้วไปที่ power นะครับแล้วก็มาใส่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือสองเส้นนะครับ ซ้ายก็เป็นลบไป ขวาก็เป็นบวกนะครับ ต่อสายเสร็จแล้วก็ร้อยสายเข้ามาหลังแล้วก็ออกมานี้นะ ออกมานี้นะครับแล้วก็จะเอาดอกใส่ นะครับ ต่อเสร็จก็จะอย่างนี้ อันนี้เข้าบวก อันนี้ก็ลบอันนี้ บวก อันนี้ลบนะครับแล้วก็สาย เข้าไป แล้วก็ออกมาตรงนี้ นะครับเราไปเข้า นะ ครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยสายออกมานะครับ ครับ อันนี้เอามาต่อเข้ากับ ตัวนี้จะเป็น กลางแหลมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตู้ซับนะครับเสียง ทุ้มนะเสียงทุ้มเสียงเบสนะครับ แล้วก็มาต่อ สายสีแดงเนี่ย ออกมาจาก ตู้ซับเนาะแล้วก็มาต่อเข้าตัวนี้ นะครับ เข้ากับตัวนี้ด้านหลังนะ แล้วก็ สายนี้มาจากตัวนี้นะครับ ต่อกับตัวล่างนะ เดี๋ยวผม มันจะมืด นะครับ ลากออกมาเลยดีกว่า อันนี้นะครับอันนี้ตัวซับนะ ตัวนี้นะครับ กลางแหลมนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยังลอง กับ switching ไม่ใช่ switching supply นะครับ supply คอมนะ ก็ต่อลองดูนะครับเนี่ย ห้องรกไปหน่อยนะ เก็บของ นะครับ ต่อก็เปิดได้เบาๆนะครับ เปิดได้เบาๆตอนนี้เปิดได้เบาๆ เนี่ยตอนนี้ผมเปิดต่อบลูทูธอะไรไว้ละ แต่ผมใช้โทรศัพท์ถ่าย นะครับ โอเคครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเสียบตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ เป็น supply คอมนะแต่ถ้าใช้ switching ที่มีกำลัง แอมเยอะๆนะฮะ มันก็จะ ไฟมันก็จะมาดีเบสตัวนี้มันจะออกแรงนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ยังไง ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้มี คลิปต่อไปเนาะจะได้มีคลิปต่อไปให้เรา มีความรู้หรือว่า มีเทคนิคอะไร มาบอกกันเนาะ เดี๋ยวจะได้ ทำคลิปต่อๆไปมาให้รับชมกันเนาะ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับผมแล้วก็สวัสดีครับผม